แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม พระตำหนักสวนกุหลาบมัธยม ถือกำเนิดขึ้นจากพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่จะให้เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา เพื่อรองรับนักเรียนที่จะจบการศึกษาจากโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ บุตรข้าราชบริพาร ทหาร ตำรวจตระเวนชายแดน และประชาชนทั่วไปในท้องที่จังหวัดนครปฐมได้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น อันเป็นการขยายโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนในท้องถิ่นภูมิภาค โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม พระราชทานที่ดินทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ จำนวน ยี่สิบสอง ไร่ ในเขตพื้นที่อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม เป็นที่จัดตั้งโรงเรียน โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม พระตำหนักสวนกุหลาบมัธยม มีนโยบายน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาขับเคลื่อนในสถานศึกษา ดังวิสัยทัศน์ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ ธำรงความเป็นไทย ก้าวไกลสู่สากล และยึดหลักการบริหารจัดการศึกษา สี่ยุทธวิธี เก้าวิถี พัฒนาองค์กรให้พร้อมบริการ พัฒนาวิชาการเพื่อการเรียนรู้ พัฒนาครูและบุคลากรเพื่อการปฏิบัติงาน และพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาสู่มาตรฐานสากล ตลอดจนดำเนินงานด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ มีการติดตามผล และนำไปพัฒนาเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม พระตำหนักสวนกุหลาบมัธยม ได้ดำเนินการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ใน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนของทุกระดับชั้น ผ่านฐานการเรียนรู้ต่างๆ มีการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ และใช้แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน นำสู่ห้องเรียนเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะที่พึงประสงค์ อยู่อย่างพอเพียง มีการวัดผลและประเมินผลผู้เรียนอย่างหลากหลาย และสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมทั้งจัดแสดงผลงานนักเรียนเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อให้เกิดการพัฒนาต่อไป โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายอย่างเต็มที่ เช่น ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเยี่ยมบ้าน กิจกรรมลูกเสือ ยุวกาชาด กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ค่ายอาสาก้อนดินของพ่อ ผลงานกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา การพัฒนาบุคลากรตามหลักของเศรษฐกิจพอเพียง ในรูปแบบชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยมีเป้าหมายพัฒนาวิชาชีพทางการศึกษาอย่างยั่งยืน โรงเรียนมีการส่งเสริมให้บุคลากรแสวงหาความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างสม่ำเสมอ ผ่านการประชุม อบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน ตลอดจนแลกเปลี่ยนและเผยแพร่แก่บุคลากรทั้งในและนอกโรงเรียน โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม พระตำหนักสวนกุหลาบมัธยม ได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบ ภายใต้การบริหารงานของผู้บริหารสถานศึกษา และการร่วมมือจากบุคลากรทุกฝ่าย ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ตลอดจนมุ่งเน้นให้ผู้เรียนฝึกตนให้มีความรอบรู้ทางวิชาการ พร้อมทั้งเสริมสร้างคุณธรรมตามหลักเบญจวิถี วิถีแห่งกาญจนา เทิดทูนสถาบัน กตัญญู บุคลิกดี มีวินัย ให้เกียรติ เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล และพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ดังพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระราชทานหลักคิด และหลักปฏิบัติแก่ปวงชนชาวไทย
ขอก้าวตามดังคำสอนพอเพียงเพียงพอแต่ความรักที่มีให้พ่อ จะไม่มีวันพอเพียง
ปัญญาเที่ยวประเสริฐกว่าทรัพย์ รักศักดิ์ศรี คุณธรรม นำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ นี้เป็นหลัก ของเรายึดมั่นตรึงไว้มั่น ในใจ